เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึก จะเอาไปทำบุญเนาะ ไปวัดนะคะ นี่นะคะ เอาไปในปิ่นโตนะคะ น้ำวันนี้น้ำขึ้นนะคะ ทะเลน้ำขึ้นนะคะ น้ำเลยเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ฟอนจะนำเสนอเมนูผัดกะเพราปลาหมึกนะคะทุกคน อันนี้เป็นปลาหมึกที่แช่แข็งมาแล้วนะคะ มาจากระนองนะคะ เป็นปลาหมึกที่เป็นครูบอลเรียกไม่ถูกว่าปลาหมึกอะไรนะคะ มันตัวเล็กๆแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็จะผัดกะเพรานะคะ เพื่อที่จะไปทำบุญนั่นเอง เพราะวันนี้วันพระนะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ เมนูผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะโขลกพริกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตำพริกไปก่อนแล้วกัน อันนี้กะเพราที่เราเก็บมานะคะ เทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปแล้ว นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อัดวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดสดด้วย <laughs> สองอย่างพร้อมกัน เครื่องพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันเลยค่ะ ผัดกะเพรา ผัดแล้วนะคะกำลังผัดนะคะ อันนี้เป็นอาหารไปวัดนะคะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงเลยนะคะ เพราะว่าใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ
ตาล
ซีอิ๊วขาว
น้ำล้างครกใส่
น้ำล้างครกเลยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ อาหารไปวัดทุกวันพระนะคะ นี่เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ สุกแล้วนะคะกำลังชิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักเนาะ
น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ
มันเผ็ด
ชิมแล้วใส่น้ำตาลอีกนิดนึงเผ็ด <laughs> เผ็ดละซ่า
อ่ะพอดีแซ่บ ใส่ผักเลยมันสิหยาบ
นี่นะคะ อย่าผัดนานพี่สาวบอก นี่นะคะ เราก็ใส่ ต้นหอมไปนะคะ แล้วค่อยใส่กะเพราตามไปเลยเนาะ ใส่ลูกโดดไปนะคะ เพราะว่าอยาก คนชอบกินเผ็ดๆ <laughs> แต่ นี่
อ้าวจัดไปเลยนะ
แล้วตามด้วยนี่นะคะ กะเพรา
ปิดไฟได้เลย
แต่ข้าวยังไม่สุกนะคะทุกคน ตอนนี้ข้าวกำลังเดือดอยู่ข้าวยังไม่สุกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกจะเอาไปทำบุญเนาะไปวัดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดของเพื่อที่จะเตรียมไปวัดกันเลยนะคะ นี่เราก็จะ นี่นะคะ เอาไปในปิ่นโตนะคะ น้ำเยอะน้ำเยอะ วันนี้น้ำขึ้นนะคะ ทะเลน้ำขึ้นนะคะ น้ำเลยเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พวนก็จะราดข้าวด้วยนะคะปึ๊บ นี่นะคะสำหรับไปวัดพอไหมเจ๊ หรือว่าหมดเลย
สองอันสองอันบ่ พอละพอละ
โอ้โหนะคะ นี่
สวยงาม